ตลาดนัดที่ดังเป็นพลุแตกและเป็นตำนานเลยก็คือ ตลาดนัดสนามหลวงค่ะ เรื่องมันเริ่มจากช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง จอมพลปพิบูลสงคราม ท่านนายกในตอนนั้น ก็เลยจัดตลาดนัดส่งเสริมอาชีพขึ้น ตลาดนัดสนามหลวงเปิดครั้งแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่เรื่องราวก็ไม่ได้ราบรื่นค่ะ ตลาดนัดเคยถูกย้ายไปอยู่ในพระราชอุทยานสรานรม ซึ่งแม้จะฮิตมาก แต่กลับโดนร้องเรียนหนักมาก ใครร้องเรียนน่ะหรอคะ กระทรวงการต่างประเทศค่ะ เพราะว่าสารพัดกลิ่นโชยไปถึงกระทรวงเลย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปลาเค็ม หอยดอง ปลาร้า ปลาเจ่ากะปิ น้ำปลาสารพัดกลิ่นเลยเนอะ แถมการจัดการก็ไม่ดีพอ มีพ่อค้าแม่ค้าเอาน้ำร้อน น้ำก๋วยเตี๋ยวไปราดจนพันไม้เฉาตายไปเยอะเลยด้วย สุดท้าย ปีพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็สั่งให้ย้ายกลับมาที่สนามหลวงตามเดิม และสุดท้ายตลาดนัดสนามหลวงก็ถึงคราวต้องปิดตัวลงในวันที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพราะกรุงเทพมหานครต้องใช้พื้นที่จัดงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ตลาดนัดที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ก็เลยต้องย้ายไปปักหลักใหม่ที่สวนจตุจักรมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ